ก็วันนี้มาอัปเดตในกลุ่มท่องเที่ยวรวมถึงตัว CENTEL นะคะเอ่อ CENTEL พอดีเมื่อวานเนี่ยเรามีจัดงานอ่า Hospitality Day ก็เชิญทางผู้บริหาร CENTEL มาอัปเดตข้อมูลรวมถึง Outlook ในส่วนของ Quarter สี่ ปีหน้ารวมถึงปีหน้านะคะ ภาพรวมเนี่ยสำหรับ CENTEL เรายังคงมองว่า CENTEL เนี่ยเป็น Top Pick ของกลุ่มโรงแรมของเรานะคะ แล้วก็คงคำแนะนำซื้อ Target Price อยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาทนะคะ ก็ทางบริหารเนี่ยอัปเดตภาพมาคือทางธุรกิจโรงแรมและร้านอาหารมีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ส่วนของทั้ง Quarter สามและ Quarter สี่ ประมาณลงโรงแรมก่อนละกัน โรงแรมเนี่ยรายได้ต่อห้องพักใน Quarter สามเนี่ยกลับมาเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะ โต สี่เปอร์เซ็นต์ year on year คือ Quarter สองเนี่ยมันแบบแค่ flat flat อะไรเงี้ย Quarter สามมันกลับมาโตได้ คือหลักๆคือ ต่างจังหวัดในไทยทั้งหัวหิน สมุยแล้วก็พัทยาเติบโตได้แบบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ญี่ปุ่นยังเติบโตได้ต่อประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ year on year ส่วนกรุงเทพนะคะ กรุงเทพยังติดลบอยู่ แต่ติดลบน้อยลงมา เพราะว่าโอเคมันก็ยังมี sentiment เรื่องนักท่องเที่ยวบางส่วนที่ยังไม่มานะคะ อีกตลาดหนึ่งของเขาก็คือมัลดีฟส์ มัลดีฟส์เนี่ยรายได้ต่อห้องพักติดลบอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังอาจจะเห็นว่ามันยังติดลบอยู่ แต่ว่าจริงๆ ถ้าไปเทียบกับ quarter ที่แล้วเนี่ย มันติดลบอยู่ประมาณแบบ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลย อันเนี้ยดีขึ้นมาอยู่แค่ติดลบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นโดยภาพรวมทั้ง quarter สาม เห็นภาพที่เป็นบวก quarter สี่ บวกเยอะกว่านั้นอีกอะค่ะ เพราะว่า quarter สี่ เนี่ยตอนนี้ทุกตลาดเนี่ยกลับมาบวกได้หมดเลย กรุงเทพจากที่อย่างที่เราบอกไป quarter สาม กรุงเทพติดลบอยู่ ตอนนี้ยอดจองของกรุงเทพกลับมาเป็นบวกได้แล้วนะคะ เพราะว่ากรุงเทพในมันจะมีเรื่อง driver ส่วนหนึ่งคือปกติ quarter สี่ ของกรุงเทพเนี่ยจะมีการจัดอีเวนต์ค่อนข้างเยอะ เช่น งานแต่งงาน งานจัดประชุมสัมมนา ส่วนใหญ่จะก็จะมากองอยู่ quarter สี่ เยอะนะคะ อีกอันนึงก็คือต่างจังหวัดก็พัทยายังเป็นไฮไลท์อยู่ อ่ารวมถึงภูเก็ตก็ยังดี ญี่ปุ่นเนี่ยเป็น location ที่ยังดีต่อเนื่องนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยโตแบบ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยสำหรับตัวยอดจองล่วงหน้า มัลดีฟส์ก็โตเหมือนกัน มัลดีฟส์เนี่ยกลับมาโตระดับประมาณ double digit เพราะว่าเขาเองปรับกลยุทธ์คือเน้นเรื่องของอัตราการเข้าพัก อาจจะมีการปรับราคาลงมาบ้าง แต่ว่าเพื่อดึงลูกค้าเข้ามาก่อนอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยจะเห็นการเติบโตทั้งพอร์ตเลย ถ้าดูทั้งพอร์ตตอนนี้ยอดจอง quarter สี่โตระดับประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงมากๆนะคะ อีกอ่าสำหรับกลุ่มโรงแรมที่เมื่อวานได้พูดคุยกับทางบริษัทก็คือ หลังจากนี้ทางบริษัทเองเนี่ยตอนนี้พอร์ตของเขาส่วนใหญ่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในไทยนะคะ ในอีกระยะประมาณ สามถึงห้า ปีข้างหน้าจะเห็นพอร์ตอยู่ในต่างประเทศมากขึ้น มีการขยายเข้าไปอ่ะญี่ปุ่นจะเปิดโรงแรมแห่งที่สอง จะมีตะวันออกกลางเพิ่มขึ้นรวมถึงอ่ายุโรปบางส่วนที่เขาจะพยายามจะเข้าไป เพื่อจะเป็นการ diversify port เพื่อรับกับการท่องเที่ยวในแต่ละภูมิภาคนะคะ ส่วนมาถึงโรงร้านอาหาร ร้านอาหารเนี่ยตอนนี้ Same Store Sales Growth เป็นบวกแล้วนะคะ บวกอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Quarter สอง เนี่ยติดลบอยู่ประมาณ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้บวกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ forward booking อ๋อไม่ใช่ รวมถึงตุลาคม ตุลาคมเนี่ยตอนนี้อาจจะแค่ประมาณ สิบ กว่าวัน แต่ก็เห็นตัวเลขเป็นบวกประมาณสัก low single digit ถือว่าดีทั้งตัวโรงแรมแล้วก็ตัวร้านอาหาร ถ้าดูนะตัวเลขตอนนี้ Quarter สามอะค่ะ เราคาดว่าเขาจะเติบโตได้ Q on Q รวมถึง Quarter สี่ ด้วย เติบโต Q on Q ต่อเนื่อง แต่ว่า Year on Year อาจจะยังเห็นการ soft อยู่ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายของตัวการเปิดโรงแรม อ่า ของ Maldives ที่เพิ่งเปิดไปมันยังมี loss อยู่เข้ามากดดัน แต่ว่าเป็นการ
ครับ
อ่า ติดลบที่น้อยลงแล้วแหละ แล้ว Quarter สี่ น่าจะอาจจะ flat flat year on year ได้ในแง่ของการเติบโต และปีหน้าจะถือว่าเป็น เอ่อ อีกหนึ่งหุ้นโรงแรมที่เติบโตได้เด่นเมื่อเทียบกับในกลุ่มนะคะ โดยรวมเนี่ยก็ยังคงคำแนะนำซื้อสำหรับตัว CENTEL เพราะว่า CENTEL นี่ที่เราเล่าไปคือดีทั้งตัวโรงแรม แล้วก็ตัวอาหาร แล้วก็ CENTEL เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ได้ประโยชน์จากมาตรการของทางภาครัฐ ทางมาตรการการท่องเที่ยวที่เพิ่งออกมาล่าสุด เพราะของเขาเองก็มีพอร์ตในไทยอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึง อ่า ธุรกิจร้านอาหารนะคะ คือถ้ามี อ่า มาตรการภาครัฐคนละครึ่ง plus เนี่ยไม่ได้ แต่ว่าคาดหวังว่าจะมี Easy e-Receipt เข้ามา ถ้ามี Easy e-Receipt เนี่ยเขาจะได้ประโยชน์ตรงนั้นด้วยเหมือนกัน ซึ่ง ซึ่งอาจจะเห็นเข้ามาอีกสักระยะหนึ่งถัดไปนี้ ก็ถือเป็นอีกอันหนึ่งที่ได้มาตรการภาครัฐเต็มๆเลยสำหรับตัว CENTEL ค่ะ